ไปเจอกันที่บ้านเสียว ยกที่3ครึ่งทาง
เอาสำหรับยกสามนี่เปิดเกม
เอา ยก 3 แล้วอาจารย์ด้วน หลังจากที่ยก2นี่
ยัง
หางคิ้วขวาของ นิววังจันทร์มีตำหนิครับ
อ้าว
โอ้ขวาแม่มืดครับแม่ตัวเล็กกะหวดก้านคอนะอาจารย์อ้วนนะ
ตัวเล็ก อันนี้คือลูกเก่งของเจ้าฟ้างามแหละแต่วันนี้จะทำอะไรนิววังจันทร์ได้ไหม
เดินเพลินนี่อาจจะหลับไม่รู้ตัวนะต้องระมัดระวังคือแม่
อ้าว เอา ไอ้พับโย
เจ้าฟ้างามนี่มันฝีมืออยู่แล้ว
อ้าวประเภทหลักเหลี่ยมชั้นเชิง สายตาดีเป็นเยี่ยมครับ
เอาเข่าโค้งมา2 เมตรครับ ทีมงานบอกว่าเร็วครับนิววังจันทร์ พยายามหักเอาซ้ายไปฟ้างามใส่ลำตัว หมัดคืนไปเอา เด้งขวา มี2 แผลหรือเปล่านิววังจันทร์ครับ มีเลือดซิบซิบ ไม่น่าจะ2 แผลแล้วนะอาจารย์อ้วน
น่าจะทั้งซ้ายทั้งขวาแล้ว แม่วันนี้ เรียกเลือดเจ้านิววังจันทร์ได้ครับ เอาศอกมาแก้มวยเข่า
นี่เดินครับ ซ้ายไปเอาหมัดขึ้นมาใน เด้งขวาพยายามลากออกมาเด้งขวาลาก ความเก๋าครับฝีมือของ เจ้าฟ้างาม ก้องฟ้ากิ่งบูรพาเดิมครับสมัยเล็กๆ ออกหมุนซ้ายทีขวาทีครับฟ้างาม เข่าซ้ายมา ตอนนี้บรรยากาศเสียงเชียร์ครับ ขวาไปซ้ายคืนมา นี่ใน นี่ไล่แขนพยายามลากออกมาครับนิววังจันทร์ เด้งขวาไปทีหนึ่ง เพชรพงศกรหรือว่านิววังจันทร์ครับ นี่2 แผลจริงๆครับ ต้องบอกว่าขุนเข่าหน้าเปลือยอีกคนหนึ่งครับทางด้านของนิววังจันทร์ เอาคืนเอาอย่างที่เห็นนี่เอาขวานี่โดนซ้าย เดินขยับเอาขวาติดบัง ถีบ เสียบซ้ายมา โอ้ยรับด้วยรับด้วยนะเด็กๆระมัดระวังนะขอบเวทีครับมวยใหญ่ ต้องห่างๆเวทีครับเด็กๆคนแก่ด้วย แยก ทวีชัยบอกของมีครับหมดยกที่
เดี๋ยวอาจารย์ด้วนจะขอค่าตัวสัก30,000เนี่ยไปนั่ง
นึกว่าสมัครเสร็จสับแล้ว
โฆษณาให้ ยกสี่ละ เอา
ยกสี่ยกสำคัญครับแม่ 7,000 บาทครับแม่เชือกไม่เอานะเชือกไม่เอา ถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่ต่อสู้ กีฬาลูกผู้ชายครับเอาแข้งขวามา นิววังจันทร์ไล่แขนเอาโดนหัก ลูกเก่งของเจ้าฟ้างามครับ ต้องบอกว่าเหลี่ยมขั้นเทพครับ
ลูกนี้นี่เก่งมาแต่เล็กๆ
เข่าซ้ายไปครับ ซ้ายคืนมาจานอ้วน
แม่ แทงสวนคืนเลย นิววังจันทร์นี่ประเภทเกมบูเดินถึงตัวตลอดครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดิน อ้าว ความงามยิงแทงขวาอ้าวแทงซ้าย
ความเร็วอยู่ที่ฟ้างามครับสดกว่าเอาทีบหน้าไปทีแล้วครับเริ่มจะยั่วแล้วรุ่นพี่
อ้าว
นี่วังจันทร์ครับแม่โดนรวบครับ ตอนนี้บรรยากาศแม่แฟนๆนี่หนาตาจริงๆพยายามจะตัดเอาคืนยังไม่โดน แข็งดึงกันจะพวกแข้งขวา เพชรพงศกรเอาเทครับฟ้างาม นี่เอา เลือดไม่ออกแล้วตอนนี้ นี่หมุนทีซ้ายทีครับก็ทีบซ้ายมา นิววังจันทร์ขยับหมัดขวา วงในนี่รวบเอาโดนแข้งซ้าย เป็นนัดที่สองนะครับโอ้เกือบก้านคอครับนิววังจันทร์บอกว่ามาเลยไอ้น้อง เด้งขวา แทงเอาแยก คู่นี้คู่เดียวนี่คุ้มครับ มีที่ไหน60 บาทก็ที่บรรทุกนี่แหละ
มีที่นี่ที่เดียว
ไปฝั่งอุบลนี่ไม่มีคู่เอกยัง140นะ
<laughs> มีคู่เอกระดับช่องสามนะอาจารย์รุ่ง อ้าวมวยถูกคู่คนดู 160
โอ้ซ้ายเอาหมัด 1-2ครับ ตั้งกระแพงครับ เอาดักซ้ายเอาซ้ายคืน เดินครับเพชรพงศกร ซ้ายวืดขวาไป เอาเสียงเชียร์ยังรอครับยกสี่ยกสำคัญ
หมดยกที่สี่หมดยกที่
ยกห้ายกสุดท้ายครับ แดงนี่ฟ้างาม น้ำเงินเพชรพงศกร รุ่นพี่ครับแหม่ห่างหายเวทีไปนาน เพิ่งจะมาหายใจนี่เป็นไฟที่สอง ไฟแรกนี่อยู่นนคูนครับ เดินขยับ พอเตะปุ๊บก็ถีบปั๊บครับ เล่นจังหวะฝีมือแล้วครับฟ้างามครับ ถีบ กะบาทาลูกพักเลยครับ นี่นิววังจันทร์รุ่นพี่ขยับนี่พับนอกไปทีนะ ถีบซ้ายมา ต้องบอกว่าวันนี้ศอกคมครับ เล่นเอาเจ้าเพชรพงศกรเนี่ย แตกทั้งซ้ายทั้งขวานะอาจารย์ด้วนนะ
เพราะว่า
แต่ขณะที่รุ่นพี่ครับต้องบอกว่าหัวใจครับ หัวใจนี่ต้องใหญ่กว่าตับนะโอ้ซ้ายมาหมัดนะยังไม่โดน
โอ้ เอา
ใน ทั้งขวางทั้งแม่ทำลายจังหวะทุกอย่างครับทั้งเจ้าฟ้างามครับ
เราปวดหัวเหมือนกันนะอย่างนี้
เจอมวยชกยากอย่างนี้ก็แม่ปวดหัวหน่อยละ
มีศอกแก้มวยเข่า ปวดหัวหมดแต่มันก็สู้นะเจ้าเดียววังจันทร์หัวใจเกินร้อยอยู่แล้วศักดิ์ศรีเรื่องบนเวทีนี่ตัวต่อตัวไม่ยอมใครอยู่แล้วแหละ สู้กันในถึงฎีกา อันนี้ก็
ถีบมาเอาขวาไม่ขึ้นบนเอามา รวบ แย่ครับ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งคู่ครับ สมกับคู่เอกค่ำคืนนี้ครับ
ก็ได้สร้างความสุขให้
อาจจะไม่พลิกล็อกไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะราคานะ
ครับ แต่ก็สร้างความสุขให้กับแฟนมวย
นี่รุ่นน้องคารวะรุ่นพี่ครับอาจารย์ด้วนเป็นภาพที่สวยงาม
มีความสุข สวยงามครับน่าชื่นชมครับน่าชื่นชม
นะ ไม่มีในกฎกติกาครับ
น่าชื่นชมมากๆเลย
ชูมือให้กับฝั่งแดงครับฟ้างามช.5 พยัคฆ์ เป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรพงศกร
เอาพอห้ายกอย่างนี้มีสิทธิ์ถ้าห้ายกอย่างนี้มีสิทธิ์ไม่ถึง มันต้องอย่างนี้ ใส่ได้ใส่ทำแล้วจะไหลก่อนเอากุมขากุมแข้ง
โอ้
โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว แบบนี้แล้วนักมวยแบบนี้แล้วเอานี่เอาละเอาเลยเอาเลย
โอ้ เทวราชพยายามทีมซ้ายเทวราชทีมซ้าย
เอา นี่ครูมวยมวนเป็นอย่างนี้
ครับเทวราช
นี่ เอา นี่ เอา
เอา เอา เอา ครับ
เอา ทีนี้ไปใส่ทีนี้ไปใส่เอา
เอา เอาโอ้ยนี่ไปโกรธอะไรมาที่ไหนเนี่ย้
โอ นี่มันต้องอย่างนี้หัวใจนักมวยมันต้องอย่างนี้นี่เอา
ทีมซ้ายเดินมาเอาบังไดเอาบังไดถอยซ้ายถอยเอาถอยขวา
โอ้ยสะพ่อบักไหนกับบักไหนแล้วอ่ะ
เอาบังได บังไดทีมขวาทีมซ้าย
น้ำเงิน ไหนเอาบักไหน
เอาทักษิณ
เด็กวรา
ทักษิณเอา บังได
เอา
เอา
โอ้ เก่งเป็นหัวหน้าค่ายบักไหนกับบักไหนนี่มันจังแมนสมศรี สมศักดิ์ศรีเลย
เอา ต้องทักษิณ
เอาบักไหนโดนเตะก็หูแล้วบักโอ้ยบักไหน นั่น
เอาคืน
ขึ้นเว้ยขึ้นเว้ย
บังได
เอาย่อ
บังไดเอาถอยซ้ายเข้ามาเอา
นี่เอาโอ้เอา โอ้กันหอดหายกม้วนคักมวยคู่นี่เอา
เอา โอ้โห ไม่ใครก็ใครแล้วคู่นี้
นี่ ภาษาไทยก็แปลว่าไม่ใครก็ใครแต่ว่าภาษาบ้านเราบักไหนกับบักไหน
เอา บังไดก็บังไดทีมขวา โอ้เอาบังไดเอาให้พี่เอาเอาไม่กลัวคอยพยานเจ้าคอยพยานเจ้าเอาคอยพยาน
ถีบปากกูที่ถีบปากกูที่เอาบังบักไหนกับบักไหน เอา เอา
คอยพยานเจ้าเอามาเอา
เอา นี่บักนี่ละ
เฮ้ยใส่เข้าไปใส่เข้าไป
บัก โอ้เอา
ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เอา
เอาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไป
นี่บักนี่ละบ่เป็นบักไหนบักนี่ละ
หมดเวลาเอาพยาน
นี่เอา บักไหนสินอนบักไหนสินอน ทักว่า
เออ
เอาแล้วบักไหนตีบักนี่ละบักนี่ละเอาบักไหน โอ้โหเดอะวลา
เอาเอา
เอา
เอา
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แหละ
เอานับเลยครับนับเลย เอา
นั่นเห็นบ่
โอ
มาเล่นก็บักนี่ตีบักไหน
้ไม่ลุกดีกว่า ไม่ลุกดีกว่า
เดอะวลาบักไหนกับบักไหนกูนอนสิพิษไผเอา
โอ้ โอ้
เอาลุกได้บ่ล่ะ
เอาชูมือชูมือชูมือเอาไม่ชูมือก่อนนักมวยชูมือ
เอา ขออภัยกันขอโทษขอโทษเพื่อนมาชูมือก่อนมาชูมือกัน นี่ละจื้อบอบักนี่ละบ่แม่นบักไหน บอกกันเล่นหยอกกันในวันมวน รางวัลพิเศษไม่มีก็ไม่เป็นไรใส่กันเต็มที่ ให้มันได้อย่างนี้อาจารย์ดุ้งเอา น่าจะมันคู่ก่อนหน้านี้แล้วแหละนั่นแหละ นี่
เอา นี่มันอย่างนี้ละมวยใหม่
เอาแล้ว
ขยับออกมาจากกลางจากมุมมันอยู่กลางเวทีหน่อยสิ
มาเตะกันกลางเวทีเลย
ทีบ ขยับออกมา
มาอยู่กลางมาอยู่กลางบักละอยู่ข้างขอบเดี๋ยวมันถ่ายทอดบ่ได้เดี๋ยวมันอยู่ขอบโทรทัศน์นี่นั่น
นั่นละ ซ้าย โคโสก็พยายามเหย่าให้หมอออกมา
มันมาตีกันอยู่กลางพวกคนได้เห็น เอา
เอามัดคืนเอา
เอา เอาแล้วเอาแล้ว
อย่ากัดหูด้วยอย่ากัดหู
เอา เอา โอ้โห
Stop stop
เอา
พ่อปันกันเด้อพี่น้องเด้อ
อย่ากัดหูคืออยู่โน่นคูดเนี่ยนับหู
บุญกรรมเด้อโอ้ซอยตันเด้อบุญกรรมเด้อ บังไฟสดเด้อบังนี่นะ
เอา
<laughs> อ้าว ใส่ ลืมตาลืมตา
เอาแม่นๆเอาแม่นๆเอาแม่นๆ
มันเอา
เอา เอา
ตายตายเป็นตาย
โอ้ เอา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุก โอ้ย แพทย์ภูมินทิพย์เทียบได้ย้อยเบียกเลย
ไอ้ผู้สาว โอ้ยเหงื่อแข็งๆเลยซื้อพงไปเลยเว้ยหมอนี่
โอ้ย บ่พงที่ข้อสิขาดว่างัน้
โอ เป็นสตันแมนเก่าบ้านี่ฝึกดีแห่งโยะซื้อๆว่าพงไปเลยเว้ย
โอ้
เอา
ย นายแพทย์ภูมินบ่ฟังลงผู้ทอดนายไส้ก็เลย โอ้ย
เอา
นั่น โอ้ย
นอนไปยาวๆขี้ขันก็จะลูกมัน คู่ไม่เสียเหลือเกิน
เจ้าสิไปเรียนครูได้บ่เรียนครูนี่พอเอ้ย
โอ้ ยเสียดายเลย
อ๋อโอ้โหขวาเน้นๆ อ๋อ แดงบรรตูมน้ำเงินนี่น้ำยืน โอ้โหสองงัดครับ ต้องนับครับชัยวิวัฒน์วารินพันธ์ไปเข้ามุมกลางไอ้แดง เอา การนับเนี่ยต้องนับไปถึง8ครับมาว่ากันต่อ โอ้แดงสับอีกแล้ว เอา โอ้ต้องบอกว่าอาวุธคมจริงๆครับ เหลือ อีกหนึ่งนับถ้ามีอีกหนึ่งนับนี่ก็จบเกม ไม่มีนับสี่นะ อ้าวตึงแล้วเรียบร้อยครับโอ้พม่าตัวนี้แท้งแห้งพี่น้องถือบนได้เสด็จไป แผลคมแห้ง เอาไปตีกับก๋อยอยู่นี่
อ้าวคู่ต่อไปครับคู่ต่อไป น้ำเต้าทอง
ยอดสยามศักดิ์แสนพัน เนี่ยมวยคนนี้ปาดหัวโตเท่า เมื่อก่อนนี้ฝ่ายแดงชื่อว่าเพชรสมรส เพชรสมรสสสองสิงห์ พอโตขึ้นมาก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเพชรอุทัย ยอดสยามทักทายไปด้วยการตีขวา ยอดสยามเพชรอุทัย ทำได้ทำเลยนะครับ เอาแบบมันๆแบบคู่เมื่อกี้เนี่ย ยอดสยามเตะ เพชรอุทัยก็ยัง เนาะ มองสีหน้าดักสีหน้าแล้วก็ แต่ร้ายไม่เบานะครับเจ้ายอดสยามเนี่ย แต่ถามว่าเพชรอุทัยไว้ลายสักที่ไหนตอนนี้ ตอนนี้จะเอาจริงแล้วนะ เพชรอุทัย วงในดูวงในครับดูวงใน ถ้าเป็นภาษามวยก็บอกว่าลองจับในดูซิว่าเป็นยังไงคอแข็งไหม ถ้าคอไม่แข็งก็เอาเหล้าขาวใส่เข้าไป
แข็งแน่นอน
เอาไม่เกี่ยวเลย
แล้วก็เมื่อแข็งแล้วก็จะได้ถามว่าบักไดกับบักได
ไอ้บักไดกับบักไดลูกน้องกันแจมได้ไหม
ถ้าหมดหลายขวดก็บักไดกับบักได
อ้า
โอ
ว้
เอวังก็มีด้วยประการฉนี้แหละ
โอ้ มาแล้วยอดสยามศักดิ์แสนพัน ลูกเด็ดเขาเลยครับลูกนี้
โอ้เมื่อกี้ผมไม่ได้ดูโดนเลยอาจารย์ ไม่ดู
ยอยน้อยให้เพิ่มอีก 1,000
ยังก่อน
กรรมการชมมือให้กับ ยอดสยามศักดิ์แสนพันโอ้
ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งคู่ต่อไปบักไดกับบักไดนี่ <laughs> โอ้ผมจะจำไว้นานเลยนะคู่ตัวนี้นะ
เอา โอ้โห
เอานี่
ทักทายด้วยการเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้าย
โอ้ โอ้โอ้โห
ย้อยน้อยเตะขวาย้อยน้อยเตะขวาย้อยน้อยเตะขวา
โอ
ย้อย้น้อยขยับเดินเข้าหา เนตรเพชรน้อยลูกชิ้นขอนแก่นลูกชิ้นขอนแก่นเร็วขอนแก่น
เอา
ขอนแก่นขอนแก่น กรุงเทพกรุงเทพเอา
โอ้
เฮ้ย
โอ้ดูสายตาดิมันจ้องกันยังไงวะน่ากลัวจังจริงเลย <laughs> มีอะไรคาใจกันหรือเปล่าคู่นี้
ย้อยน้อยเตะขวาแม่โดนเตะโดนยังยิ้มได้
โอ้ นี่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  โอ้ นี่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 แหละที่ผมอยากชกไอ้นี่มันเตะง่ายแกบอกว่า โอ้ เอานี่นี่
ย้อยน้อยถอยซ้ายเอาย้อยน้อย อ้าวแยกแยกแยก ดูฝ่ายน้ำเงินนี่มองดูเหมือนคล้ายกับหงกินเปา
โอ้
ฝ่ายแดงมองดูเหมือนกับเฉินหลง
โอ้อันนั้นเลยเหรอ
เนี่ยดูนะอ้าวโดนหมัดไปทีย้อยน้อย บอกย้อยน้อยว่ามาเลยเนี่ย เอา โอ้โหเอา ย้อยน้อยเยี่ยมถอยขวา
โอ้โห
ขอนแก่นลูกชิ้นขอนแก่น ลูกชิ้นกรุงเทพ ใครจะอร่อยกว่ากัน
ดูสีนี้ผมว่าให้เจ้าแดงเนี่ยเป็นลูกชิ้นกรุงเทพแล้วมันขาวนะ เป็นลูกชิ้นขอนแก่น
ย้อยน้อย
น่าจะใช่อยู่
แม่
วันนี้เราจะบรรยายแบบไม่ต้องเครียดมากครับเป็นการบรรยายแบบมีสีสัน
ย้อยน้อย ยืนนิ่งๆแม่ เดชเพชรโอ้เดชเพชร ย้อยน้อยเดินกันมาเตะขวา เอายิ้ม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 
ยิ้มนะยิ้มเย้ยๆนะยิ้มเย้ยนะ
ยิ้มอย่างนี้นี่แสดงว่าต้องคิดแล้วแหละต้องคิด
ยิ้มก็บอกว่าต่อยได้แค่นี้แค่
เอา เอา
เอา
ย้อยน้อยย้อยน้อย เอาเอา
โอ้ ถ้าเวลาประกบกันมันคล้ายๆกับคนหนึ่งใส่เสื้อขาวกับเสื้อดำมาคนละข้างเลยนะ อ้าว
เตะขวาติดบัง ย้อยน้อย
เอา
เอา
ย้อยน้อยลุยแล้วย้อยน้อยลุยแล้ว
ตีเข่าขวาเดชเพชรน้อย
ตีมา หมดยกหมดยกหมดยกอ้าวให้น้ำไปเอาเต็มที่นะลูกยกต่อไปยกที่สองนะยกที่สอง
หมดยกหมดยกหมดยก
ต่อยโชว์สาวสักหน่อยต่อยโชว์สาวสักหน่อย ได้ข่าวว่าจีบสาวคนเดียวกันแล้วก็ คาใจกันอยู่ ตัดสินกันอย่างนี้แหละถูกตัดสินกันอย่างนี้แหละถูก <laughs> อ้าว เต็มที่เต็มที่
ฝ่ายแดงเดชเพชรน้อยลูกชิ้นทอดขอนแก่นน้ำเงินย้อยน้อยลูกชิ้นทอดกทม
แสดงว่าน้อยทั้งน้อยนะเดชเพชรน้อยกับยอยน้อยมีแต่น้อยกับน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายนอกจากตัวแล้วก็น้อยไปหมดนั่นแหละ
น่าจะใช่น่าจะใช่
อ้าว ชกให้หน้าแหงนหน้าหงายเลยนะเอ้า ไม่สนแล้วเดิน
ขอนแก่นเตะขวาเตะซ้ายขอนแก่นเตะซ้าย
โอ้โห เอาเลย
ขอตรงเทพเอา
โอ้โห
อ้าว
แม่ยกเขาจะตีเข่าเขาดำเทเลย เอาเต็มที่ลูกเต็มที่สร้างความสุขให้กับแฟนมวย ดูแกจ้องหน้านะ โอ้โหแบบเหมือนกับฝรั่งเลย ชึกเอาแล้วเอาแล้วมีศอกมาแถมแล้วเจ้ายอยน้อย เอาไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วเอาแยกต้องแยกขอโทษขอโทษ
ย้อยน้อยเดินเข้าหาโยก โยกเดชเพชรน้อยตั้งรับ
สังเกตให้ดีนะอาจารย์อิศักดิ์นะแดงไม่ยิ้มแล้วนะยกแรกยิ้มอยู่นะทีนี้ยิ้มแล้วนะ
ไม่ เอาเมื่อกี้ เอา
อ้าว ก้นขี้ทางก้นขี้ทางไม่เจ็บแต่มันเขินไม่เจ็บแต่มันเขิน
เตะเขาเราล้ม
เอาแล้วแข้งขวามาแล้วยอยน้อย พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลงหัวหน้าให้นักมวยทำหน้าที่ก่อน เราเชียร์ ข้างล่างปรบมือเชียร์ได้ส่งเสียงได้ เห็นไหมเวลาเราไปนี่พี่เลี้ยงกรรมการสั่งให้ลงมวยก็สะดุดอารมณ์ให้เขาทำหน้าที่เขา เอาเต็มที่ลูกเต็มที่เต็มที่
ย้อยน้อย
เอาแข้ง
เตะเพชรน้อยเตะขวาย้อยน้อยเอา
โอ้เอา โมโหแล้วโมโหแล้วยอยน้อยโมโหแล้ว
เอา
โมโหแล้ว
โอ้โห
แม่ ต่อยปากเราได้ยังไงโมโหแล้ว ไม่ต่อยยังไงมันไม่มีกฎห้ามหมอว่าทางฝั่งแดง อ้าว เอา ออกอาวุธลูกออกอาวุธ เอา เอาดึงลงมาเอาเดชเพชรน้อยกระชากมาติดเชือกแยกแยก หมดยกที่สอง
หมด ยกสามยกสาม
เอา หมุนความเป็นคาง เอา เอา
โอ
แทบสนามแทบส้นาม โอ้ สะพ่อมาว่าจะชกแต่ก็บักนี่มาว่า เตะทีเดียวก็ลงปองงเลยมาว่าโอ้ยว่าอ่านเห็นเลยเว้ย
ลุก
ไม่เป็นไรครับผู้แพ้ก็เป็นกำลังใจให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ผู้ชนะก็ยินดี
จัดการ มีวิชาอาคมอะไรเอามาใช้ให้หมดวันนี้ พระฤาษีมอบให้จาก สำนัก ฤาษีดาบทองค์ไหนก็แล้วแต่เอามาใช้ให้หมด
เอา3 ยกเท่านั้น 2,000 หมอต้นกล้า สังเกตนวมแล้วค่ะ FC แฟนมวย เพราะว่าส่งแดงด้วยกัน สังเกตนวม3 ยกเท่านั้น น้ำแข็งใสมาวางไว้1,800น้ำแข็งใสวาง1,800ข้าวโพดหวานติดต่อด้วย แล้วก็คู่พิธีการ จะต่อจาก คู่7นะเพชรธิดากับเพชรสุนารี
ครับ
คู่7เสร็จแล้วก็จะเป็น คู่ของเพชรแสงโสมกับ MM เลย บนเวทีนี่ถือว่าเป็นคู่4อีก3 คู่อีก3 คู่
เอา ขุนหารขุนหาร ขุนหารโอ้โห สร้างงอนว่าไงสร้างงอน สร้างงอนอยู่ใกล้ๆนี้ว่ายังไง สร้างงอน เพชรแสงโสมเข้ามาแล้วรีบเข้ามาเลยนะครับเพชรแสงโสม
เร็วนะเหลืออีก3คู่เท่านั้นนะ อีก3คู่เป็นคู่พิธีการเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมาตั้งแต่มวยยังไม่ชกเลยเผื่อบางท่านบางคนท่านอาจจะมีภารกิจนะคะแล้วก็โดยเฉพาะท่านประธานของเราขอบคุณท่านณรินทร์ รัตนเรืองด้วยนะคะ ประธานในพิธีในวันนี้ท่านปลัดอาวุโส ยกที่หนึ่งนะ นี่ไม่ได้มีในใบรายการนะคู่นี้ แดงนี่ซุปเปอร์เอ็กซ์ น้ำเงินน้ำแข็ง
เป็นไรครับ ก็คู่ที่8นะครับก็คือ หน้าที่ของน้องแนนกับยอด FM 52 กิโลได้อยู่ได้อยู่ พอเราจะมวยได้อยู่ คู่8 50 กว่ากิโลโอเคเลย เป็นคู่พิธีการนะครับ
ยกสองบนเวที ยกสอง
52 โล เอาละครับ
ซุปเปอร์เอ็กน้ำแข็ง
เอา น้ำแข็งใจเย็นคือเจ้าของเลยใจเย็นคือซื้อด้วย
มันอากาศร้อนไหลก็เลยตั้งซื้อให้ได้เย็นน้ำนี่ละ
เอา
ปลาลูกคอกเลยปลาลูกคอกเล็ก
เย็น เอาเย็น เย็นเย็นจนพอออกหมัด เย็นจนพอออกอาวุธ เย็นโพดเย็นเหลือ <laughs>
สิคือเกิดบ่ล่ะสิคือเกิดบ่ล่ะเอาแม่เอาแม่ เอาละเสียล้านพ่อละเพื่อได้หูประสบการณ์
โอเคโอเค
เดี๋ยวอีกยังสองสามเที่ยวก็เก่งเดี๋ยวสองสามเที่ยวก็เก่ง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ให้ปรับช้ำไปก่อนนี้